สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วหัวเถิกคนล่าเห็ด UK ล่ะจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดหนังไก่ หรือว่าเห็ดเม่นนี่คือเก่าเด้อจ้า ก็จะว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดนี่ ผู้จั่งหนึ่งก็สิว่า อันแม่แอ๋วหัวเถิกนี่เป็นหยังลาวคือเก็บแต่เห็ดอันเก่าแท้ ก็สิว่าเนาะค่ะ หาเพิ่นเบื่อ ยายแอ๋วก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เห็ดเพิ่นก็ออกตามฤดูกาล เห็ดอันใดออก ยายแอ๋วก็เก็บเห็ดอันนั้นล่ะจ้าพี่น้อง หาเพิ่นว่าคือเก็บไปหยังหลายแท้ เอ้า ข้อยก็เก็บไปกินแล้วเนาะค่ะ พี่น้องจ้า <laughs> เก็บไปกินเจ้าของนำ เอาไปฝากหมู่นำเด้อจ้าพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะ คนกิเลส <laughs> คนกิเลสหนา ผลาหน่อย <laughs> คันเห็นก็อดเก็บเพิ่นบ่ได้ ก็บ่ได้เพิ่นเอาไปถิ่ม โอ้ ก็บ่ได้เอาเพิ่นไปถิ่มดอกเด้อจ้า ก็กินเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ นี่จ้าพี่น้อง งามหลาย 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 ยายแอ๋วก็เว้าหลายจั่งซี้ล่ะ ยายแอ๋วก็มักเว้าจ้า ยายแอ๋วเว้าดุเว้าหลายๆ แล้วก็เก็บกันต่อเลยจ้ะพี่น้อง อยู่ห่างๆ ค่ะ อยู่ห่างๆ กลุ่มนี้ก็ได้ มาอยู่ในไม้ในขอนแต่น้อ เอาได้บ่น้อนี่ โอ้ย สิเป็น โอ้ อันที่จริงมื้อนี้ยายแอ๋วบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดหนังไก่เด้อพี่น้อง ว่าสิมาหาเห็ดเผิ้งใหญ่ เห็ดเผิ้งคิงจ้ะ แต่บ่ทันได้พ้อจักดอกอยู่ คือว่าล่ะพี่น้อง พ้อหยังข้อยก็สิเก็บอันนั้นล่ะเด้อจ้า โอ้ย อยู่ตอไม้ มึงเด้อ จกเอา ก็ต่างว่ามาเที่ยวป่า มาเลาะป่าออกกำลังกายไปนำล่ะพี่น้อง คันมื้อใดบ่ได้มานั่นยายแอ๋วใจสิขาด <laughs> คิดฮอดหลาย คิดฮอดป่า จนพ่อเฒ่าสิได้ไล่ให้ยายแอ๋วมาหา มาอยู่ในป่าแล้วล่ะค่ะ มื้อใดก็เข้าแต่ป่าหลาย แตกหัก <laughs> เอา กระต่าตก อุ๊ย เอา ว่าสิหยับมอดออก อุ๊ย ตาย เหลียวเห็นบ่พี่น้อง เหลียวเห็นนำยายแอ๋วบ่จ้ะ อยู่ใต้ง่าไม้เนี่ย เอาได้บ่เนี่ย สิเบิ่งดู โอ้ย เอาถึง หมุนไอ้แยะ หมุนอุ้ยปุ้ยซะเนาะ คุมเอาจนได้ละข้อย คุมเอาจนว่าได้ ขอสักถอดหน่อยก็ได้ มันมางามจ้ะพี่น้อง นวลอุบหบอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งนะจ้าพุ่นน่ะ เบิ่งนะจ้าพี่น้อง ดอกงามกระดอ ยายแอ๋วจั่งใดสิอดได้ ว่าบ่ พี่น้องเอ้ย เสียงรถแล่นอยู่ทางไหน คือเสียงแล่นอยู่ใกล้ข้อยแท้ เอ้า ซังหลายพี่น้อง ยามข้อยเก็บเพิ่นแล้วเพิ่นแตกนี่ จั่งแม่นข้อยบ่ฮู้จักระวังบ่กดซะ เอา อยู่ใต้ขอนก็มีอีกจ้ะนะ เอาได้บ่ สิเบิ่งดู เออ มุดเอาจนได้ หยังซั่นน่ะเนี่ย มันก็แม่น งามบ่พี่น้อง ยายแอ๋วเก็บใบไม้ออก จัดฉากถ่ายรูปเพิ่นงามๆ จ้ะ อันพี่น้องที่ยายแอ๋วว่า เก็บเพิ่นไปเฮ็ดน้ำพริกนะ ยายแอ๋วบ่ทันได้เฮ็ดเลย ตอนนี้นะจ้ะ บ่ทันได้ว่าง บ่ทันได้อยู่บ้านเฮ็ด <laughs> ตอนนี้ออกเลาะหาเก็บไว้ก่อน เก็บอย่างเดียว ส่ำพังเพิ่นออกหลายๆ นี่จ้ะ ส่ำพังเพิ่นกำลังอ่อนอยู่พี่น้อง อันนั้นอยู่หั่นซะ เฒ่าแล้ว พี่น้องเอ้ย ข้อยก็มุดน้ำ มุดน้ำมาอีกแล้ว มุดน้ำ มุดน้ำ เก็บเพิ่นอยู่นี่ล่ะค่ะ เพิ่นเกิดเพิ่นอยู่อั่นอ้อมต้นไม้ อยู่ในป่าหนามแม่พี่น้องเนี่ย เราเห็นนำข่อยบ่พี่น้องเอ้ย ตาย สิเบิ่ง เก็บดีเก็บมันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ในป่าหนามก็ซ่างค่ะ บ่ย้านเด้อ ภาษาส่ำหนามนี่ <laughs> บ่แต่มีเห็ดให้เก็บ โอ้ แตก แตกหัก โอ้ หักอีหลี ขาดอีหลี มื้อนี้ยายแอ๋วก็สิเก็บไปให้หมู่ สิส่งไปให้เพิ่น เพิ่นอยากได้จ้า จะว่าจั่งซั้นจั่งซี้ จะว่ายายแอ๋วเก็บแต่อันเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะจ้า ยายแอ๋วจั่งใดสิอดใจได้ เพิ่นหลายเพิ่นงาม คนกิเลสหนา ผลาหน่อยคือข่อย จั่งใดสิอดได้ว่าบ่พี่น้องจ้า ดูเพิ่นน่ะ ในกอหญ้าปานใดแม่แอ๋วก็มุดเอาเด้อค่ะ <laughs> กิเลสหนาผลาหน่อยว่าติ <laughs> แม่ยายแอ๋วก็ได้ เบิ่งนำยายแอ๋วหัวเถิกนะจ้าพี่น้องเอ้ย ยายแอ๋วถึงได้ว่าเจ้าของว่ากิเลสหนาผลาหน่อยล่ะค่ะ จั่งใดสิอดได้ จั่งใดสิอดใจได้ แม่แอ๋วนี่ก็ได้ ก็เก็บซั่นตั๋วค่ะ แต่ดอกใหญ่งามๆ โอ้ย แตกด้วย ม้วนดอกเห็ดดิ ว้าว ขาใหญ่แท้ ขาใหญ่ขายาว อวบอันที่ขาค่อย ข่อยตำมันหันพี่น้อง ที่มันค่ำเร็ว มันย่างคราวเดียวนึงก็ค่ำแล้ว มืดแล้ว หยุม ขอยืมคำเว้าแม่แก้วมาหยุมเห็ด มาเว้าคือยายแก้วกัน หยุมเห็ด เสียงเคียงบินเทิงหัวยายแอ๋ว บินเทิงหัวยายแอ๋ว <laughs> ดอกนี้มาดอกใหญ่แท้พี่น้อง ข่อยมาเก็บขี้เก่าเจ้าของที่เคยมาเก็บที่จ่งไว้เพิ่นใหญ่เด้อนะจ๊ะ เห็ดโทรศัพท์เหี่ยถงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ย่างนำไปหาว่างั้นนะ จักแม่นคักเนาะแม่แอ๋วนี่ จักแม่นอีหยังดอก เฒ่าแล้วก็เฒ่าเลยค่ะ ได้หลายอยู่ หมานเติบอยู่ หมานตลอดละเห็ดหนังไก่นี่จ้ะ เป็นหยังจั่งหมานวะติ ฮู้หม่องเพิ่นเกิด <laughs> มาสำรวจไปเบิดแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสายนี่ มาเบิ่งกลุ่มนี่สายนี่นำยายแอ๋วเด้อจ้า ยายแอ๋วบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บเพิ่นมื้อนี้ จั่งใดสิอดได้เนี่ย พุ้นน่ะ อยู่พุ้นก็มีอีกจ้า พุ้นน่ะ แม่นเบิดเด้อเนี่ยพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ ยายแอ๋วสิถ่ายให้เบิ่งจ้า พุ้นน่ะ ไปฮอดกะต่าน้อยยายแอ๋วพุ้นน่ะจ้า ยายแอ๋วเอากะต่าน้อยตั้งไว้หั่นถ่าแล้ว บาดนี้ยายแอ๋วก็สิเก็บก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง พองอยู่เหง้าไม้พุ้นน่ะจ้า เก็บซั่นตั๊วค่ะ พ้อเพิ่นแล้วก็ได้ ป๊าด ดอกบักใหญ่เลยค่ะ เอ้า อันนี้หักแล้ว เอาบ่ จะเบิ่งดู เอาได้อยู่ งามหลายพี่น้อง เพิ่นดอกใหญ่แล้ว ยายแอ๋วก็ลืมเบิ่งกล้องค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ น้อยโพด อยู่เหง้าไม้ก็มีพี่น้องเอ้ย ว้าย มันใหญ่แท้ ปาด เฒ่าก็สิเอาเด้อค่ะ แข้วดีอยู่ <laughs> แข้วยังดีอยู่ดอก นี่แอ๋วแข้วยังดี ยังย่ำได้อยู่ ข้อยเหยียบไม้ดีดเพิ่นหักนั่นพี่น้อง พี่น้องเอ้ย บาดที่นี่ยายแอ๋วก็คือสิได้มาลำลาพี่น้องแล้วเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ คลิปที่ยายแอ๋วมาเก็บเห็ดหนังไก่ โดยที่บ่ได้ตั้งใจนะจ้า ก็ได้หลายก็หมานอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ได้เหยียบเต็มกะต่าน้อยยายแอ๋วค่ะ จั่งใดยายแอ๋วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายแอ๋วตลอดมา ขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรง อยู่ดีมีสุข โชคดีตลอดไปเด้อจ้า จั่งพ้อกับแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกได้อีกคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ นี่จ้าพี่น้องผลงาน ยายแอ๋วก็ได้พายเซอีกแล้วเด้อจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆ